ไม่ได้ทำผมมาครึ่งปี อ้าวอ๋อเจ็บ อ้าวมาดามเพื่อความสวยมันลำบากมากอะ อ้าวโอ้โอเค let's do it <gasps> น้ำร้อนเดือดๆเลยจากกาเลยคุณผู้ชมหนึ่งร้อยองศา ตามติดชีวิตมาดามสวัสดีค่ะคุณผู้ชมตอนนี้นะคะเจฟฟี่ก็อยู่ที่ร้านขายผม แค่นี้แหละมาเดี๋ยวไปเลือกสีกันว่าเราจะทำอะไร
You can mix this
This thing you you get it from Accra or you get it from China?
That's China.
both from
China and Accra. But I want like wow color. If I go anywhere, people will see me like that.
So do you like pink?
Okay.
<laughs> I like pink.
Okay.
สีนี้ได้นะ
You can mix this one with.
Oh, okay.
You want this color?
Hey! Ooh. Oh my god. Wow. Wow. So yellow. Ooh. Oh my god. <laughs> Nancy, you have to help me. Wow. Oh, I can do purple, blue, green, yellow. <laughs> So not good.
No.
Okay, let's let's take two, two, and then I will bring this one, one. Uh, each one fifteen.
Yes.
One, two, three, four, five, six. Okay, how much? And then
ninety cedis, and this one is one cedi, so
so ninety-four.
yes.
Okay. Thank you, Nancy. Bye bye. ตอนนี้นะคะเจฟฟี่ก็อยู่ที่ร้านทำผมร้านใหม่คุณผู้ชม มีอุปกรณ์เยอะแยะมากมาย วันนี้ค่ะ จะพาคุณผู้ชมมาทำผม เราจะมาลองดูเจฟฟี่ไม่รู้เลย ว่ามันจะ work หรือไม่ work ยังไง ตอนนี้สีผมได้แล้วมาแล้ว
Oh, okay.
Ivan, what are you doing this one? You are
We are we are adding it.
We are coming. We are coming right
We are adding it.
อ๋อ mixing อ๋ออันนี้ก็คือการที่เอาผมปลอมมาผสมผสานกันนะ
Yeah, we are mixing it.
So now how you mixing it?
Like I'm doing it like this.
You teach me, you teach me. I help you do it.
Really? Can you do it?
Yes, I can.
เอาละค่ะ ถึงเวลาสักทีคุณผู้ชม ไม่ได้ทำผมมาครึ่งปี นี่คือทรงที่คุณผู้ชมเลือก คุณผู้ชมตั้งใจดู แต่ว่าสารภาพเลย จริงๆคือไอ้หนึ่งสองสามสี่ที่เจฟฟี่ลงไปอะเจฟฟี่ชอบสี่น้อยที่สุดเลย แต่คุณผู้ชมเลือกมา อ้าว เราต้องเชื่อมั่นในคุณผู้ชมนะ และสีของวันนี้นะคะทดานคือจะบอกว่าการที่ทำผมอ่ะ อ้าวไปแล้ว การที่ทำผมคือแบ่งผมยากนะ สวยไม่สวยคือทุกคนถักเปียสวยแหละ แต่ว่าแบ่งผมเจฟฟี่อ่ะเป็นคนเรื่องมากเรื่องนี้มากเลยคุณผู้ชม ถ้าถ้าเกิดว่าไม่แบ่งผมอ่ะมันมันเบี้ยวๆอ่ะเออเขาปรับแอร์นะ ความฮอตของเรา สรุปแล้วว่าไม่ว่าจะทำร้านไหนก็เจ็บทุกร้าน เพราะว่าความเคยชิน มันไม่ใช่ว่าเขารังเกียจเราแต่อย่างใด เพราะมือเขาอะมันเคยชินกับแบบว่าการดึงแรงๆอะไรอย่างเงี้ยคุณผู้ชม เจ็บอะอ๋อเจ็บอ้ามาดามโอ้ my god อ้าอ้า
Sorry.
อ้า painful here here อ๋อโอ้ยซาดิสมากเลย คนกาน่าเพื่อความสวยมันลำบากมากอะ <laughs> แต่ก็จะทำโอเค แต่ก็จะทำ แต่ก็จะทำโอเค อ้าว โอ้ มาดาม เจ็บทุกครั้งจริงๆ ไม่เอาแล้วอ่ะ ไม่ทำแล้วอ่ะ เราจะหยวนก็หยวนได้นะ แต่ที่ครั้งนี้คือมัน มันก็ควรเป๊ะอ่ะ ดูดิ อันเนี้ยมันเหลือเยอะ แล้วคือประเด็นคือเจ็บไปแล้วไง
Ɛyɛ a wodu hɔ na ɔnam sɛnea ɛbɛyɛ a.
เริ่มทำใหม่หมดเจ็บอีกรอบนึงโอ้
Eh.
Don't do that slowly.
ฉันมาทำอะไรที่นี่ ฉันมาทำอะไรที่นี่
โอ้ย
We have done it for people. It's very nice.
But the color, how can it be too pink?
Yeah, the color, you will miss it. See, you will miss the color, then you get a different color for you.
No, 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 no. I don't want, no, I don't want it. If it's hiding here, okay, maybe. But here.
And Yvonne, so ebe ya wa ho.
Mason.
Sani wei na te kakra ka ho.
What you did the first time, you did here up to here, okay, continue, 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 and then we done.
And Yvonne, wo ni maybe a te ne kɛseɛ.
<laughs> No, it's not doing anything.
Madam, don't you serve tea? เขาต้มน้ำอย่างนั้นเลยเหรอ Okay, let's do it. <gasps> โอ้ออกมาต้องอย่างนี้นะโอเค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 น้ำร้อนเดือดๆเลยจากกาเลยคุณผู้ชมหนึ่งร้อยองศา โอ้มันร้อนถึงคอเลยอ่ะ ถ้าขยับคือเขาแบบหมั่นไส้นี่เอาน้ำลวกคอเลย
Wow.
วันนี้นะคะก็ถือว่าเสร็จแล้วไปเรียบร้อย Ta-da! Thank you so much, Ivan. When you do it, you look so serious.
Um,
Why?
me, I'm serious.
I are you are you not happy? Are you are you happy with me?
I'm hungry.
You hungry? <laughs> Okay, you go eat and thank you so much for today. I really like it.
Okay. Peace.
อีกคนนึงแอบกินแล้ว แอบกินแล้วอ่ะฟูฟู You not even waiting for Ivan. <laughs> วันนี้นะคะคุณผู้ชมชอบคลิปเจฟฟี่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันไป ความซีเรียสต่างๆนานาอะไรมันก็คือเรื่องปกติของคนกาน่านะ โอเค so อ่ะจ่ายตังค์ก่อนเฮียวันนี้ก็คือ เจ็ดสิบ เหรียญก็คือตะดานได้ทรงนี้มา
Madam,
What do you think?
madam, you look so beautiful. You look so nice.
<laughs> Really?
Yes.
คือชมเพราะว่าฉันเป็นเจ้านายหรือชมว่าเรื่องจริง โอเค คุณผู้ชมกดคอมเมนต์เข้ามาบอกได้ว่า รู้สึกยังไงสีนี้แบบนี้ปังไม่ปัง และทรงนี้คือทรงที่คุณผู้ชมเลือก วันนี้กดไลค์กดแชร์กันไป อย่าลืมถ้าคุณผู้ชมอยากดูอะไรก็คอมเมนต์มาบอกข้างล่าง เอาเป็นว่าเดี๋ยวพบกันใหม่ครั้งหน้าเจฟฟี่จะทำสีอะไรจะทำทรงอะไรคอยรุ้น วันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย ยังไงก็เกินสามชั่วโมง ถ้าจะค่อยๆอย่างนี้ ไม่น่ารอด ดีนะเขาฟังภาษาไทยไม่รู้เรื่อง ไม่เขาคงเอามีดเฉาะหัวเราอะถ้าคุณผู้ชมซูมดีๆนะ คุณผู้ชมจะเห็นเลยว่าจะได้ยินเสียงผมขาดอะคิดดูดิ มันคือการพีชีพอะแค่นี้ดิฉันใช้เวลาไปสี่ชั่วโมงจะห้าชั่วโมง มาดามอีวานชอบตัดมากเลยอ่ะ คือผมเราต้องไปแล้วอ่ะ ครึ่งหนึ่ง